<gasps> ห้าสิบคูณ Huge Chance อันนี้ให้เขาพังรอเลย มาเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox Map Pet Simulator X เช่นเคย เย้ ซึ่งก็ตอนนี้เราทำ quest อยู่เหมือนเดิม ก็คือเป็น quest ของอะไรนะ ของ Summer Event นะครับ ตอนนี้ก็คือต้องเปิดอีก สิบ ตัวเท่านั้น ซึ่งก็วันนี้เนี่ย ผมมีหลายอย่างเลย จะมา จะมาให้ดูนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเราต้องไป hardcore ก่อน โอเค เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องเปิดอันนี้ให้หมดก่อน มา และอันสุดท้ายฮึบ เรียบร้อย ไหนดูซิ เรามีตัวอะไรหลงเหลือมาไหมไม่มี ตอนนี้ก็คือนี่คือตัวทั้งหมดที่มีนะครับ แล้วก็สิ่งแรกเลยเนี่ยคือ ผมไปแลกตัวกับคนกับเพื่อนผมมานะครับ เป็น เราต้องไปตรง hardcore ซึ่งมันเป็นตัว หกจุดสองหก quadrillion ตัวน้อยกว่านี้แหละ แต่เป็น hardcore นะครับ ผมเอาไปใส่ daycare ซึ่งก็ที่ที่เราเอาสัตว์เลี้ยงเข้า daycare แล้วไม่ได้เหรียญที่มันเป็นของ hardcore เนี่ย เพราะว่าเวลาเวลาเราจะเข้าไปในโซน hardcore นะครับ เราจะต้องใช้เป็น เวลาจะเข้า hardcore เราจะต้องใช้เป็นสัตว์เลี้ยงของ hardcore hardcore เข้า daycare นะครับ เราถึงจะได้ถึงถึงจะได้เจ้าเหรียญ hardcore ก็คือเพื่อนผมบอกนี่แหละ แล้วผมก็ไปแลกตัวหนึ่ง ผมใช้ตัว ยี่สิบเอ็ด quadrillion ของเราที่เคยใช้ใน daycare นะครับ เพราะตอนนี้เราไม่ได้ใช้แหละ ซึ่งก็เราเอามาใช้ตรงนี้ นั่นก็คือมาเออเออแลกกับอันนี้ของเพื่อนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเปิดเองไง ก็คือตัวนี้ไม่รู้เหมือนเหมือนกันนะครับว่าเพื่อนเพื่อนของผมซื้อมาจากไหน แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ราคามันคือแบบโอ้โห งั้นอันดับแรกเรามาแลกอันนี้ดีกว่าเรามี ยี่สิบแปด นะครับ อันนี้ต้องใช้ตั้งสามอัน ดูซิว่าจะต้องใช้สามอันจนไปถึงตรงไหน ตอนนี้เราได้เออก็เกินครึ่งแล้วนะ ก็ประมาณหกสิบกว่าแล้ว โอ้ได้ seller seller แล้ว โอเค มา เราเก็บมาสักหน่อยนึง โอเค ตอนนี้เราก็มีห้าอันแล้ว เราเหลือเบรกห้าสิบ crash นะครับ ร้อยห้าสิบ crash โอเคมา เหมือนกัน โอ้อันนี้เหลือแปดนาทีแล้วน่าจะยังทำทันอยู่นะ ตรง Hell Hell Island เออ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ครับ น่าจะมีเยอะอยู่ โอ้ นี่ เยอะจริง โอ้โห มา โอเค งั้นระหว่างฟาร์มเนี่ยผมจะเล่าอะไรอีกบางอย่างให้นะครับ นั่นก็คือตอนนี้เนี่ย เออ Egg Mastery ผมก็คือระดับได้เต็มระดับเต็มแล้วนะครับ ก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งก็สิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือโอกาสได้ Huge เอ้ยไม่ใช่โอกาสได้ Golden Pet เนี่ยคือเยอะมาก คือประมาณแบบ ไม่กี่อันคือเปิด คือตอนนี้เรามี triple egg ใช่ไหม เปิดประมาณสักแบบ เออสามอันอะบางครั้งก็จะมีหนึ่งอัน บางครั้งก็จะมีสองอันเลย บางครั้งก็ไม่มีนะครับ ก็แล้วแต่ไปเลย ก็น่าจะช่วยได้เยอะอยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ Golden Egg Mastery ถึงเลเวล เก้าสิบเก้า เราก็จะได้เป็น rain rainbow ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างนี้แหละ <laughs> ก็รอถึงวันนั้น พอตอนนี้ rainbow ของเราก็ เอ้ย ไม่ใช่ Golden Egg โอ้โห แค่ สี่สิบ ต้องเปิดอีกตั้งเยอะ น่าจะต้องแบบฟาร์มแบบค้างคืนไว้ครับ โอเค อาจจะทำวันนี้เลยก็ได้ ไม่รู้ แต่ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เผื่อคอมจะพังก็ได้ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยว เรียบร้อย quest อันนี้เราได้แหละ เหลืออีก เบรกหนึ่งร้อย crash นะครับ โอเค มาทำต่อ เหลืออีกหกนาทีก่อนที่จะเป็น เอ่อ treasure hunt นะครับ โอเค โอเค ตอนนี้ผมฟาร์มเสร็จแล้วนะ ไอไอพวกนี้ก็คือช่างมันก่อน <laughs> ยังไม่ได้ ยัง ยังไม่ได้เปิด ซึ่งตอนนี้เนี่ย เนี่ย นี่คือสัตว์เลี้ยงที่ผมไปแลกมานะครับ ซึ่งก็เหลืออีกสองชั่วโมง ซึ่งก็ตอนนี้มันคูณสามใช่ไหมก็น่าจะเหลือน้อยกว่านั้นแหละ ซึ่งก็ไม่น่าทันนะครับ ที่เราจะถ่ายคลิป ฉะนั้นก็เดี๋ยวเราคือ enroll ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย เราก็น่าจะได้ได้เหรียญของ Summer Event ฉะนั้นเราก็มีโอกาสที่จะได้เปิด เปิดตัวพวกนี้จาก Summer Event เราเราก็จะได้ตัวแบบดีๆ แบบประมาณนี้เอามาใช้ แล้วก็ตัวตัวที่มันแบบกากกว่านั้นก็คือเอาไปเข้า daycare ก็น่าจะได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าน่าจะพรุ่งนี้แหละ โอเค งั้นก็เรามี hatch หนึ่งร้อยเพชรจาก Tech World งั้นวันอันนี้ที่เราทำก็คือ ตอนนั้นที่ผม enroll เข้า daycare เนี่ย ตอนเนี้ยเราน่าจะสามารถปลดล็อกได้แล้วครับ เพราะว่าเรามีเป็น billion แล้ว เยี่ยม ทีนี้เราก็แค่ปลดล็อกตรงนี้ ตรงนี้ก็หนึ่ง billion พอดี แล้วเราก็ชึบ นี่แน่ปลดล็อกเข้าไป ทีนี้ตัวดีที่สุด โอเค ดีที่สุดเรา equip มาแล้ว ตรงนี้ โอ้โห เขาทำอะไรเหลือแค่นี้เองเหรอ โอ้โห แต่ทำครั้งหนึ่งได้แค่ million ครับ แสดงว่าด่านต่อไปมันน่าจะต้อง มันน่าจะต้องทำเยอะแน่ โอ้ อันดึงมันได้นิดเดียว ก็ต้องอันนี้แหละ ที่ดีที่สุดแล้วแหละ โอเค มา โอ้ มันได้ยี่สิบสองตัวเลย มา เราได้ครั้งหนึ่งก็ประมาณสองล้านเองอะ daycare คือทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง งั้นเรากลับไป The Void แล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่า นี่ เรามาดูที่ Cat World ตอนนี้เราไปได้แล้ว ฉะนั้นถ้าเราจะไป Doodle World ก็น่าจะง่ายแล้วแหละ มา คึบอึบ ไป Cat World ฟึบ ทีนี้เดี๋ยวเรา mark เจ้าตัว teleport โอ้โห หนึ่งจุดสองห้า billion โอ้โห อย่างเยอะ ถ้าเราพังตรงนี้ล่ะ มันจะได้เท่าไหร่ ได้ทีหนึ่งโอ้ ก็เป็นแสนอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เรามีแค่สามร้อยเอง สามร้อยล้านอะเออ ตอนนี้อีกห้า ห้าวิ ฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับไป normal mode กันครับ วันนี้จะเจอคูณห้าสิบไหมนะ มา โอ้โห เราเป็นคนแรกที่มาเลย โอ้โห แล้วกว่ามันจะพังได้ ระหว่างรอแล้วก็เอากิฟต์รอเลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ก็เอาไปก็ดี มันเหมือนอาจจะอยู่ใน quest เราหรือเปล่านะจำไม่ได้เหมือนกันครับ ตอนนี้เรา rank หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ละ ไม่รู้ rank ต่อไปจะโอเคขนาดไหน ตอนนี้เราเพิ่งเห็นนะ ว่ามี สิบสอง billion แล้ว หาที่ฝากไม่ได้ด้วย โอ้ มีเพื่อนมาช่วย ขอบคุณมากครับ ไม่ใช่เปิดมาเจอห้า กำลังจะพูดเลยว่าไม่ใช่เปิดมาเจอ ห้าสิบ คูณ Huge Chance เปิดมานี่คือไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า โอเค อันนี้ เอาจริง daycare คือให้เยอะมาก ตอนนี้เป็น หนึ่งจุดสาม billion แล้วอะโอ้โห ว่างเปล่าขนาดนี้เลยเหรอ เบรกสี่สิบเจ็ดวอลต์เหรอ แฮชหนึ่ง หนึ่งร้อยเพชรจากเทคเวิร์เดี๋ยวเราค่อยทำก็ได้ เราค่อยทำตอนที่อีเวนต์มันหมดนะครับ โอเค มีไหมเนี่ยอันนี้ แรงขึ้นอีกแล้ว เอาจริงเบรกอันนี้คือแบบแรงขึ้นเยอะมาก แป๊บเดียวแป๊บแป๊บก็ขึ้นแล้ว อันนี้คูณห้าครับยังไม่ดี ถ้าเกิดว่าเจอคูณสิบเมื่อไหร่เราจะเอาครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจอคูณสิบเยอะมากเลย แต่ว่าไม่เจอคูณยี่สิบเราก็ไม่เอานะ เราจะหาคูณยี่สิบถ้าเราเจอคูณสิบเยอะแหละ เอิมก็ quest Dark Matter เนี่ยเราเหลืออีกหนึ่งวันนะครับ เราถึงจะสามารถที่จะเอาออกมาได้ ฉะนั้นเหลือรออันนี้ อื้อเปิด เปิดเลย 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 เปิดเลยฮึบ มีไหมต้องมี คูณหนึ่ง เออ ไปซ้ายดีกว่า ขวาหลายซ้ายดีครับ โอ้โห ทั้งทาง มีอยู่แค่สองอันโธ่โอ้ อันนี้ โอ้โห คูณหนึ่ง คูณหนึ่ง อันต่อไปล่ะ คูณสอง ก็ไม่ต่างอะไรกันเลยครับ เฮ้อ มาเราเบรกตรงนี้แหละ ตรงนี้มันถูกบล็อกอยู่ไหม ก็ไม่ถูกนี่นา อ๋อ ฉะนั้นนี้เราไม่จำเป็นครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เหรียญเพิ่มหรือไม่ก็อยากอยากอยากให้แรงขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ ก็น่าจะได้ โอ้ my god คูณสิบ เราไปตาม ที่มันเป็น huge ไหมมี อ๋อ นี่ไงคนที่เป็น huge อ๋อ อันนี้คูณห้า ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่คูณสิบถือว่าโอเคแล้ว อย่างน้อยก็ยังเจอคูณสิบอยู่นะ โอเคมา เหลือตรงนี้ อันนี้คูณสาม โอเค huge เขาทำลายแป๊บเดียวเลย เรากว่าจะทำลายเสร็จเขาพังไปได้ตั้งสามสี่อันแล้ว เมื่อไหร่เราจะเจออันดีๆอ่ะ ไม่เห็นมีเลย อันนี้ไปฝั่งนี้ก็สามใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องพังอันนี้ครับ เจอไหม เจอ และมันคือ คูณหนึ่ง <gasps> ห้าสิบคูณ Huge Chance อันนี้ให้เขาพังรอเลย มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห golden สองตัว เราต้องดูก่อนว่าเรา โอ้โห เรามี auto delete ไม่เป็นไร เรามีเหรียญเยอะครับ เราเอาเอาจริงขนาดคูณห้าสิบ huge chance นะ ผมเคยเจอแต่ยังไม่ได้เลย แบบยังไม่ได้เลย แล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีไอ insane luck อยู่เนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจว่าได้หรือเปล่านะเฮ้ยตอนนี้ rank เราก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เยี่ยม ตอนนี้มีที่ไหนให้พังอีกไหมตรงนั้น ตรงนั้น เออ แล้วก็ผมก็เคยได้เจ้า Legendary ตัวตัวนี้เป็น Shiny Golden นะครับ พลังตั้งหก quadrillion เลย งั้นเดี๋ยวก็เราจะไม่เปลี่ยนเซิร์ฟไปไหน เพราะเราจะอยู่เซิร์ฟนี้อย่างเดียว เพราะว่า ห้าสิบ คูณ huge chance กับเวลาเหลืออีกเพียบเลย เอาจริงนะเวลาทั้งหมดที่เราเล่นมาเนี่ย มันเริ่มใช่ไหม เราเพิ่งเล่นมา ห้า นาทีเท่านั้น แค่ ห้า นาทีเท่านั้นเราเจอแล้ว แล้วเรามีเวลาทั้งชั่วโมงในการเปิดครับ ดูซิว่าเราจะเจอไหม แต่บางคนก็เล่นไปทั้งชั่วโมงหลายวันก็ไม่เจอเลยนะ แต่ขอให้เจอเถอะ เราน่าจะได้เงินเยอะอยู่ เพราะตอนนี้มีประมาณ ไม่รู้กี่พันตัวแล้วอาจจะเกือบหมื่นแล้วก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมเปิดมาแล้วไป fill รอบหนึ่งแล้ว แล้วเกิดปัญหาครับ ก็คือเราไม่สามารถใช้ auto hatch ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม งั้นก็ อืม แต่เราก็คงไม่ไม่อยากที่จะ leave เนาะ ฉะนั้นเรามีอีกวิธีหนึ่งก็คือเรามี triple A ใช่ไหม เรายืนอย่างนี้ ให้มันสามารถกดตรงนี้ได้ เราจะต้องยืนประมาณแถวนี้ ให้มันให้ตรงนี้มันให้ให้มันแบบอยู่แถวแถวเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดอย่างนี้ จากนั้นเราก็เปิด Auto Hatch เอ้ยไม่ใช่ Auto Click แบบนี้ เรียบร้อย โอเค หลังจากเปิดไปสักพัก พอได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย Auto Hatch ก็กลับมาแล้วแต่ผมลืมไป fill ฉะนั้นก็ <laughs> ต้องเอาไป fill ใหม่ What Comet เอาจริงคือตอนที่เปิดอยู่เนี่ย มี comet มาแล้วสองลูก รวมอันนี้ไปเป็นสามลูก มี comet มาแล้วตั้งสามสามครั้งเลยอะ่ะโหเยอะมาก comet นี่คือมาเลยนักหนา ถ้าเกิดไม่เอา mini comet ได้ไหม เอาเป็นแบบ เออ giant comet หรืออะไรสักอย่างที่เป็น comet ใหญ่ๆอะ่ะ เพราะว่ามันจะได้มีโอกาสเปิดได้ด้วยโอ้มา ตรงนี้แหละ เปิดไปเลย เอามาตรงนี้สักหน่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อแล้วกันนะครับ อยากไป fill มากแต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่ดินแดนแห่งการ fill ไง เออ โอเค ตอนนี้ผมกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ผมจะปรับเปลี่ยนอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะไป auto delete เจ้า Epic ด้วย เพราะว่า Epic หนึ่งเลย มันได้ง่าย แล้วก็มันเปลืองพื้นที่กระเป๋ามาก ซึ่งก็อ่ะ auto hatch หายอีกแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องใช้วิธีนี้ ฉะนั้นเราจะเอาแค่ Legendary มา fill นะครับ ซึ่งก็น่าจะดีกว่าแล้วเราจะได้เปิดได้นานกว่าด้วยไอตัวพวกนี้เราจะได้โละไปนะครับ เพราะว่ามันเปลืองเวลามากด้วยไง งั้นก็มา Auto ปึ๊บ โอ้โห ไม่ มีใครส่ง trade request มา โอ้โหเขามี <laughs> มี gem เป็นแสน เฮ้ย เหนื่อยใจกับอะไรพวกนี้จริงๆ โอเค ไป โอเค ผมไป fill มาอีกแล้ว อีก <laughs> อีกรอบแล้วนะครับ ซึ่งก็มันเหลือเวลาอีกแค่สี่นาที ฉะนั้นเราต้อง keep ไปเนาะ งั้นก็เอิมอันนี้ โอเค แล้วเราก็เปิดไปเลยจนกว่าจะหมดครับ โอเค ตอนนี้ <laughs> อีเวนต์จบไปแล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมา fill กัน ดูซิว่าทั้งหมดเนี่ย เราจะได้เท่าไหร่ แล้วก็เราอาจจะขายได้กี่บาทนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอ้เอ็ก daycare ได้แล้วครับ มา โอ้โห อันนี้ได้ เก้าสิบเก้าจุดสี่ billion ไม่ แต่เราจะต้องเก็บไว้เพื่อเจ้า เจ้าในถ้ำข้างในสุดนะครับ ใน Dog World เลย แล้วเดี๋ยวเราไปตรง hardcore กัน มา hardcore ดูซิว่าเราจะได้ไหม โอเค ฮึบ โอ้โห สองจุดหกเก้า billion อันนี้ได้ห้าแสนครับ โอ้โห เยอะอยู่นะ แต่ว่าอันอันนั้นถ้าห้าแสนเราเปิดไข่ได้แค่แป๊บนิดเดียวอะถ้าห้าแสนโอ้โหเรามีโอกาสได้เป็นล้านเลย เราน่าจะต้องหาที่ตัวที่มันดีกว่าเดิม เราได้แค่เจ็ดล้านเองมากสุด งั้นก็โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะไปปลดล็อกด่านใหม่ได้แล้วเนาะ Cat World โอเค ชึบ โอ้ สบายสบาย โอ้โห แต่อันต่อไปไม่สบายแหละ หกจุดห้า billion โอ้โห อย่างนี้เราจะทำไงเนี่ย อ้าว โอ้โห แค่นี้แป๊บเดียวก็คือพังเลยเหรอ โห ได้เป็น million แต่ก็ยังไม่ถึง billion ครับ โอเค งั้นก็วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ